เบิ่งเบิ่งพี่น้อง นอนเล่นโทรศัพท์จักหาหยัง <laughs> อิหยัง เล่นหาหยังอะน่ะฮะ
เอาหาเมนู
เมนูหยังอีก
เนี่ย แกงไก่ใส่วุ้นเส้น
ใส่ เอาคือว่าสิทอดไข่ใส่ผักขาผักเขือหน้าบ้าน อิหยัง
มาอยากกินนี่ทำให้กินหน่อย
มันคือตาแซ่บแท้ แกงไก่ใส่วุ้นเส้นบ่
จ้ะ
เส้นร้อนบ่เส้นร้อนไหม
จ้ะ ร้อน
อืมเส้นร้อน เอาเมนูนี้อีหลีบ่นี่มีไก่พอดีได้หั่น
เอาเมนูนี้แหละ
เมนูนี้เนาะ จัดไป
แซ่บ แท้บัดนี้
อ่าตำพริกก่อนเลย เดี๋ยวสิพาแกงอยากแม่นบ่ อยากบ่เมนูนี่
ใช่
เออเห็นใน YouTube อยากว่าซั่น อยากกินว่าซั่นเห็นใน YouTube อยากกินก็จะจัดให้นะคะ เดี๋ยวขอตำพริกก่อนค่ะแป๊บนึง เดี๋ยวสิตำพริกนะคะ พริกกับหอมหัวแดงก่อนพี่น้อง ตำพริกกับหอมหัวแดงนะคะ สิกระเด็นเข้าตา ผู้ซอยอยากแกงไก่ใส่เส้นค่ะมื้อนี้
จัดไป
เส้นก็เป็นแบบนี้ มันมันว่าเป็นเส้นอันนั้นแหมที่เป็นห่อน่ะแหมสายฝนโน่นนั่นนี่น่ะแหมนี่ก็เอิ้นเส้นสดก็เลยเอาตามนี้ล่ะฟ้าวนำ
ไม่มี
นี่ค่ะพริกกับ หอมแดงตำก่อน นี่ก็จะเป็นไก่ค่ะนี่เนื้อไก่เฮา เนื้อไก่นะคะซื้อมาชิ้นเดียว ตัวนี้ก็จะเป็น เป็นผักค่ะมีต้นหอมมีผักอีตูนะคะอันนี้ใบมะกรูดแล้วก็ตะไคร้ค่ะตะไคร้เฮาสิบ่ตำนะคะมันสิมันสิอั่น มันสิแหลกโพด เฮาทุบเอาก็ได้ ง่ายๆ เดี๋ยวตำพริกก่อนค่ะเดี๋ยวมาแกง แก๊สนะคะเรียบร้อยใส่น้ำเปล่าเข้าไป ต้องใส่หลายใส่นิดหน่อยก่อน
ใส่พริก
พริกกับ หอมหัวแดง ลงไปเลยจ้า เดี๋ยวเราสิใส่ปลาร้าลงไปเลย ง่ายบ่ เหมือนเฮ็ดง่ายเนาะ เห็นบ่
ใช
ใส่น้ำปลาร้าลงไป
่
ตามด้วยเกลือค่ะ บางคนสิว่าโอ้บ่เดือดกับ บ่เดือดกับปรุงแล้วเหรอ มันปรุงได้ค่ะ เพราะเราบ่ทันได้ใส่ไก่ใส่หยัง มันปรุงได้ ใส่ลงไปจ้า เดี๋ยวให้มันเดือดบัดนี้ โอ้ย ใส่ผงชูรสเลยก็ได้ เดี๋ยวเราปรุงไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจังใส่ไก่ทีหลัง ผงชูรสค่ะ ชูรส น้ำปลา มันบ่มีสูตรตายตัวดอกว่าใส่หยัง เห็นบ่ค่ะ ใส่ตะไคร้ลงไปน้ำ จวดจ้าด ได้ทุกแบบ ส่ำนี้พอ เดี๋ยวรอมันเดือดจักหน่อยเรามาใส่ไก่ ง่ายบ่ ผู้ซอย
ง่ายง่าย
<laughs> เป็น
ดูเหมือนง่ายมาก
บ่แบบว่ามันแบบว่าฟ้าวนะมึงสินะ กลับมา เลิกห้าโมงค่ะ ภาคอีสานเลิกห้าโมงค่ะ พอเลิกห้าโมงเขาสิมาถึงบ้านนะคะ ต้องใช้เวลา มาปุ๊บก็ต้องเป่าเฮ็ดกับข้าว เพราะว่าผู้ช่วยเข้ากะดึก อ่า ผู้ช่วยเข้ากะดึก เขาอาจจะต้องฟ้าวแน่นะคะ คือล่มเลยข้างหลัง ปิดประตู เดี๋ยวรอมันเดือดแล้วเขาจะมาใส่ไก่ค่ะ ใส่ไก่ก็ตามด้วยผักแล้วก็วุ้นเส้นจบ เดือดแล้วจ้า ใส่ไก่เลย ใส่ไก่ลงไปจ้า ครัวสาวอีสานมีแต่แนวแซ่บๆเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดอยากกินกะมาเด้อ ใส่ไก่ลงไป นี่จ้ะ ใส่ไก่แล้ว รอไก่สุก หอมปะ
หอม
รอไก่สุกแป๊บหนึ่งจ้า ใส่วุ้นเส้นลงไปเลยค่ะ
ใส่เส้น
อุ้ย ที่แรกอยากได้เส้นอีกแบบนั้นล่ะ
ไม่มี
มันบ่มีไหม
ไม่มีขาย
ก็เลยเอาเป็นเส้นนี้ไปเนาะ ใส่ ต้นหอมลงไปตามเลย เพราะว่าเส้นมันสุกง่ายเนาะ อยากใส่ที่หลังพุ่นละเส้น อืมแกงไก่แกงแบบบ้านๆนะคะ แกงแบบบ้านๆอีสานบ้านเฮานะคะแกงไก่ คนอีสานน่าจะเข้าใจ เพิ่มแก๊สก่อน สดน้ำหุ่มหูบหุ่มหูบ สมใจผู้ซอยมานี่นะคะ ผู้ช่วยอยาก จัดให้ เบิ่งมานี่แต่แสบอ่ะ แกงแบบบ้านๆค่ะ แต่แสบบ่ผู้ซอย
จะแซ่บ
จะนวดละ แซ่บแน่นอนจ้า สุกแล้วนี่เห็นปะเส้นสุก สุกแล้วเรียบร้อยจ้าแกงไก่ใส่ วุ้นเส้นค่ะพี่น้องนี่ใส่ปลากระป๋องก็ได้เด้แต่ว่าเฮาบ่ใส่ค่ะ กินแบบลาวๆ ใส่ปลากระป๋องมันก็สิออกสีแบบแดงๆจักหน่อย ไปค่ะเรียบร้อยแล้วกินโลด แอบซิมแล้วนะแซ่บแล้ว อืม แกงไก่ใส่วุ้นเส้นแกงไก่ใส่เส้นร้อน <laughs> ใส่เส้นร้อน นี่ค่ะพี่น้องแซ่บๆนัวๆเลยค่ะ คันอยากให้มันมีสีใส่ปลากระป๋องนะพี่น้องใส่ปลากระป๋อง นี่ค่ะเขาจะซิม มื้อนี้กินกับข้าวเจ้า ข้าวเจ้ามันเหลือค่ะ อืม
ร้อน
อ๋อ อ๋อ อืม ทั้งแซ่บทั้งหอนพี่น้อง น่าค่ะกินของกันค่ะ อืมหอมหอม อืม เอาวันนี้ผู้ซอยซิมอยากแห้งหลาย
ว่ามันสิร้อนบ่ล่ะ
อืมซื้อเรือป่ะ
ว่ามันร้อนจั่งใดมันสิกินได้ กินบ่ได้เดะนี่ เอ้ย อุ้ยได้บ่ โอ้ยร้อนแท้น้อบัดน้อ
แซ่บเด้ ลาวๆแห้ง
อืมโอ้ยร้อนร้อนร้อน โอ้ยร้อนร้อน
สิฮ้อนโพดฮ้อนโพหลาย
อืม
อืม